คุยกันเล่นธรรมดาละพอได้ คุยกันไปอะไรกันไปละดี จะให้เทศอะไรเป็นจิตจาลักษณะนั้นไม่เป็น ไม่จริง เกี่ยวกับตอนนี้เขาหอยไม่ค่อยดีด้วยเสียงไม่ค่อยจะออก แต่ต้องตั้งใจฟังดีๆถึงจะได้ยิน เพราะเสียงรู้สึกมันเป็นมันแฟ่แฟ่ยังไงชอบกล เสียงมันได้แหลมเสียงมันทู่ ก็ต้องตั้งใจฟังดีๆก็แล้วกัน คือว่าการเทศนี้ พวกเราก็ได้ยินได้ฟังกันมามาก ครูบาอาจารย์ ท่านมาอบรมสั่งสอนพวกเราเนี่ยมากมายเหลือเกิน แถมยังไม่พอ ทางด้านวิทยุพวกเราก็ฟังกันมาจนเหลือเกิน แล้วก็นอกจากนั้นแล้วอีกหนังสือตำรับตำราต่างๆพวกเราก็ศึกษากันมามาก สรุปแล้วหมายความว่า ความรู้ความเข้าใจนั้น พวกเรามีพอ สมควรพอที่จะปฏิบัติธรรมได้แล้ว ถ้าเราศึกษาเพื่อปฏิบัตินั้นไม่มาก อย่างอาตมาเอง เคยอยู่ในสำนักของหลวงปู่มั่นพุทธเถระ สัก5 ปีกว่าๆแต่ก็ไม่ได้อยู่ประจำจำเจหรอกนะเขาเข้าออกออกอยู่ ก็เป็นเวลา5 ปีกว่าๆก็เป็นว่าท่านก็มรณภาพไป อาตมาไปสังเกตดูแล้วท่านอาจารย์ ท่านก็ไม่ใช่ไปจะสั่งสอนอะไรมากมายนักเลย ท่านก็แนะบอกว่า เราศึกษาเพื่อปฏิบัตินี้ไม่ใช่จะมากนักหรอก ท่านก็ให้นัยยะนโยบายนิดๆหน่อยๆแล้วพวกเราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ พอค่ำๆท่านก็ให้อีกนิดๆหน่อยๆอะไรเหล่านี้ต่อเติมไปทุกวัน เราก็ได้ยินได้ฟังในทุกวัน ก็ประพฤติปฏิบัติไปทุกวัน แล้วก็ดูปฏิปทาข้อปฏิบัติจากท่าน มารยาทการแสดงออกของหลวงปู่มั่น พุทธเถระนะ เท่ากันก็เป็นเครื่องจูงใจ ให้พวกเราเข้าใจความจริงว่า อย่างหลวงปู่มั่นพุทธเถระ คนอื่นจะเข้าใจหรือไม่นั้นก็สุดแล้วแต่ แต่สำหรับอาตมาเองเข้าใจว่า ท่านน่าจะเป็นพระอรหันต์ เพราะเท่าที่สังเกตดูแล้ว รู้สึกท่านสมบูรณ์เหลือเกิน กิริยาภายนอกทุกอย่างเนี่ยท่านสมบูรณ์ ทำให้เราพวกเรามองเห็นเนี่ยเกิดความเลื่อมใสมาก เพราะนั้นความเลื่อมใส มีต่อการแสดงออกของหลวงปู่เนี่ย ทำให้พวกเราเชื่อ จึงได้ยอมรับอุบายวิธีต่างๆ จากท่านแนะนำพวกเราทุกอย่างที่ท่านให้ คือพวกเราไม่ต้องไปกลั่นกรอง ไม่ต้องไปวิเคราะห์ ท่านว่ายังไงก็ต้องอย่างนั้นแดงก็แดงดำก็ดำ เราก็ยอมรับ ดำเนินตามปฏิปทา ที่ท่านให้พวกเราเท่านั้น การดำเนินสืบมาเป็นอย่างนั้นตอนนั้น พวกเราเนี่ยเข้าใจธรรมะกันมาก ได้ศึกษามามากจากครูบาอาจารย์ก็มากจากตำรับตำราจากวิทยุอะไรเหล่านี้ ฟังจนเหลือเกิน แล้วพวกเราแถมยังไม่พอนะ ยังสอนผู้อื่นได้ด้วย อันนี้สอนผู้อื่นได้ แต่สำคัญอยู่ว่าใจของเราไม่ยอมรับสิ่งที่เรารู้ ทำไมถึงว่าไม่ยอมรับ พวกเราก็ย่อมรู้ตัวพวกเราได้ดีว่า พวกเราเวลาเนี้ยมันรู้โดยสัญญาเท่านั้น สอนคนอื่นได้ อย่างอนิจจังทุกขังอนัตตา สัญลักษณ์ของอริยบุคคลเนี่ยไม่เกินจากนี้ไปเลย อันนี้พวกเราก็รู้ อนิจจังคืออะไร ทุกขังคืออะไร ทุกทางไหนบ้างกายหรือใจ อนัตตาสภาพไม่ใช่อัตมาตัวตนเราเขาอะไรเลย เพียงแค่ธาตุโลกประชุมกันอยู่เขาก็ต้องสลายไปตามกำลังของธาตุโลก เราพูดได้ แต่ใจของเรายอมรับหรือไม่มีแค่นั้น เพราะนั้นวิธีที่เราจะทำให้ใจของเราเนี่ยรับสภาพความเป็นจริงเหล่านั้นเราจะทำยังไง ถ้ามีกันแค่นั้นทำยังไงถึงจะยอมรับ ถ้าใจของเรายอมรับสภาพความเป็นจริงนั้นแล้ว เราก็จะเป็นอริยบุคคลขึ้น หรือถ้าไม่อย่างนั้น ถ้ายอมรับซะว่า สภาพทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ สภาพทั้งหลายเหล่านี้มันไม่เที่ยง สภาพสิ่งที่เรากำลังหลงไหลอยู่นี้ก็ไม่ใช่อัตมาตัวตนเราเขาอะไร แค่ธาตุประชุมกันอยู่เท่านี้ขอใจของเรารับแค่นี้ความรู้สึกทางด้านใจจะเปลี่ยนจากเดิม เป็นอย่างอื่นไปอีก ความทะเยอทะยานเห่อเหิมต่างๆนั้นจะหมดลง แต่ไม่ใช่ปฏิเสธ คือเราก็ดำเนินตามที่เราจะดำเนินได้ตามวิถีทางของเราซึ่งเป็นผู้มีธรรมะเครื่องเป็นอยู่นั่นเองอันนี้เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นจึงอยากให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสบำเพ็ญ อย่างโฆษกอาจารย์ที่ปรารภว่า พวกเราเข้าใจธรรมะกันดีเหลือเกิน เข้าใจกันกว้างขวางไม่ใช่น้อย แถมยังเป็นครูเป็นอาจารย์สอนผู้อื่นได้ด้วย แต่แล้วทำไมใจของเราท่านไม่ยอมรับ ตามสภาพความเป็นจริงเหล่านี้ สิ่งที่เราเห็นมา คนเจ็บ คนแก่คนตายเราเห็นทั้งนั้น แต่ใจของเราทำไมจึงไม่แยกออกว่า อันนั้นคนตายก็คือคนตายอันนี้คนเป็นก็คือคนเป็น ทำไมไม่มองเห็นคนตายกับคนเป็นนั่นคืออันเดียวกัน อะไรเหล่านี้ทำไมช่างไม่ชัดเจน ทำไมใจของเราช่างไม่ยอมรับแน่นอนอะไรนี้ถึงแม้ว่า จะเกิดความเศร้าสลดก็ชั่ววูบแล้วก็หายไป นี่เป็นอย่างนั้น ทำไมใจของเราจะยอมรับว่าที่เราเดินกันอยู่เวลาเนี้ก็เดินไปหาจุดจบของเราคือความตายนั่นเอง อันที่ตายไปแล้วที่เราเห็นก็คืออันนี้เหมือนกันจะต้องเป็นเหมือนกันทั้งสองอย่างอะไรอย่างนี้ จะทำให้เราเกิดความเศร้าสลด แล้วก็วางต่อสิ่งที่เรากำลังฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม แล้วก็คลายจากความหลงในสิ่งที่เราหลงอยู่อะไรอย่างนี้ เราจะทำยังไงถึงจะเป็นไปได้ แต่มีอยู่วิธีเดียวคือการบำเพ็ญได้เลย ถ้าพวกเราสามารถบำเพ็ญให้เป็นไปได้ สร้างอำนาจส่วนคุ้มครองให้สมบูรณ์ขึ้น สามารถบังคับจิตของเราได้อย่างสมบูรณ์ อยู่ใต้อำนาจส่วนคุ้มครองได้แน่ละจิตเราว่างั้นเถอะ เราก็สามารถที่จะน้อมนำสภาพความเป็นจริงเหล่านั้นมาให้ใจของเรายอมรับได้เช่นกัน ในเมื่อใจของเรายอมรับแล้วนั่นแหละเราจะได้รู้เลยว่าอะไรคืออะไรชัดเจนลงไปอีกคือขอให้รับอย่างเดียว ก็ย่อมสามารถจะรู้สิ่งที่ยังไม่รู้ต่อไปอีก ในเมื่อรู้สิ่งที่ยังไม่รู้ต่อไปอีกมันจะรู้สิ่งที่ลึกเข้าไปอีกส่วนหยาบรู้และเข้าใจดีแล้วส่วนกลางก็ย่อมรู้ จนกระทั่งรายละเอียดของกิเลสต่างๆอันเป็นภพของจิตที่ก็เชื่อมต่อกันมีรูปลักษณะเช่นไรเราก็จะเข้าใจหมด เราก็จะมองเห็นสภาพของจริงอย่างอื่นได้ชัดเจนขึ้นมานี่เป็นอย่างนั้นแต่บัดนี้พวกเรา ยังไม่มีความสามารถที่จะสร้างอำนาจส่วนคุ้มครองขึ้นมาให้สมบูรณ์สามารถบังคับจิตของเราให้ยอมรับต่อสภาพความเป็นจริงเหล่านั้นเท่านั้น จึงเป็นเหตุที่พวกเราคุยได้แต่ปากพูดได้แต่ปากใจไม่ยอมรับ จึงได้เป็นปุถุชนกันอยู่อย่างปัจจุบันนี้ นี่เป็นอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราสามารถทำสมาธิ ให้จิตของเรายอมรับสภาพความเป็นจริงได้ เราจะเห็นคำว่าพุทธ จะได้เห็นคำว่าพุทธอย่างถูกต้อง อาตมาเอง โดย ความจริงแล้วไม่ใช่ชาวพุทธโดยกำเนิด อาตมาชาวต่างศาสนา แต่ว่าจิตใจผูกพันเหลือเกินผูกพันทางด้านพุทธมากมีนิสัยทางนี้มากเหลือเกิน มีท่านอาจารย์นาคโคโส สมัยก่อนไปพักอยู่ที่บ้านบ่อย แอบไปฟังธรรมะบ่อยถูกลงโทษบ่อยถูกมัดตากแดดถูกตีบ่อยๆ แต่ก็พยายามหาอุบายวิธีหลบหนีไปฟังจนได้เพราะชอบเหลือเกิน แล้วก็ขโมยธรรมะเข้าบ้านบ่อยถูกตีบ่อยลงโทษบ่อยไม่สะดวกในการศึกษาเลยในยุคสมัยกันโน้นลำบากเหลือเกิน จนกระทั่งต่อมา ท่านผู้เป็นหัวหน้าในลัทธินั้นท่านเสียชีวิตไป เราก็มีอิสระเต็มที่ในการศึกษา แล้วก็มาพิสูจน์ดูว่า ลัทธิเดิมของเราเนี่ยมียังไง เขาได้ประกอบพิธีกรรมเป็นภายนอกเป็นแก่นแท้ของศาสนา ในเมื่อเขามาศึกษาทางพุทธแล้วโอ้โห มันแตกต่างกันเหลือเกินแตกต่างกันมาก ยิ่งเข้าไปอยู่ในสำนักของหลวงปู่มั่น ไปเห็นความเป็นอยู่ของหลวงปู่มั่น ซึ่งความดีของท่านที่แสดงออกภายนอกนั้นมากมายเหลือเกิน ไม่มีอะไรที่ขนานับได้ ถ้าจะมองถึงเมตตาพรหมวิหารธรรมก็ดี ประจำวันการแสดงออกซึ่งมีกิเลสนำหน้าหรือไม่นั้น เราสามารถพูดได้เต็มปากว่าไม่มี ท่านมีความเมตตาอารีต่อพวกเราจริงๆอะไรก็แล้วแต่ ท่านจะมีอุบายวิธีแนะนำพวกเราเนี่ย ให้สร้างอำนาจส่วนคุ้มครองก็บังคับจิต จนกว่าจิตจะยอมจำนนต่ออำนาจส่วนนั้นเพื่อจะได้เข้าใจสภาพความเป็นจริงนั้นๆให้ถูกต้อง และใจของเราจะได้คลายต่อสิ่งที่เราหลงอยู่ แล้วก็จะได้เข้าไปสู่จุดละเอียดต่อไปเป็นลำดับ ท่านจะคุมพวกเราอยู่ตลอดเวลา ในเมื่อไปเห็นแล้ว ยังมีความปลื้มใจเหลือเกินว่า เราเกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดเพราะเราได้เห็นพระอรหันต์ คือหลวงปู่มั่น อันนี้ออกอุทานในใจได้ และมันนึกว่า เราไม่ได้เห็นอริยบุคคลในครั้งสมัยพุทธกาล แต่เราเห็นอริยบุคคลเพียงองค์เดียวได้แก่หลวงปู่มั่น เราก็เกิดความภาคภูมิใจ นึกว่าไม่เสียชาติเกิด ถึงแม้จะตายเราก็ภาคภูมิใจเพราะเราเห็นสิ่งมหัศจรรย์ และสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นเราก็คิดว่า เราคงพอที่จะทำได้ พอมองถึงหลวงปู่มั่นแล้วก็ ไม่เห็นมีอะไรท่านจะวิเศษกว่าเรา มองแล้วก็เหมือนพวกเรานี่เองก็คิดว่าคงพอจะทำได้ ก็ตั้งหลักปฏิบัติกันอย่างที่เรียกว่าเอาชีวิตแลก บุกกันอย่างที่สุด ก็มีส่วนได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ภาคภูมิใจและกล้าพูดได้ว่า ถ้าผู้ใดสามารถ ทำสมาธิเป็นไปได้ เข้าใจคำว่าพุทธ ในเมื่อเข้าใจทำคำว่าพุทธได้แล้วเนี่ย เราจะรักศาสนาพุทธของเราเนี่ยยิ่งกว่าชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างอุทิศให้กับศาสนาแน่นอน และทุกคนเนี่ย ก็เข้าใจว่าเข้าถึงพุทธได้ น่าเสียดายชาวพุทธ ซึ่งประกาศตนเป็นพุทธมามกะเข้ายังไม่ถึงพุทธกันละสิ เข้ายังไม่ถึงพุทธ ยังงมงายวิ่งตามเงาของศาสนาอยู่ ยังไม่ได้เข้าถึงแก่นแท้ของศาสนาเปรียบเหมือนที่อาตมาปรารภว่าลัทธิอื่นของเขาเนี่ย พิธีกรรมภายนอกเป็นแก่นของศาสนาจะลัทธิอะไรก็แล้วแต่ได้ศึกษามาพอสมควร จนกระทั่งลัทธิเดิมของตัวเองก็เหมือนกันเช่นนั้นแหละ แต่สำคัญที่สุดเรื่องพุทธนี่มารู้สึกพิสดารมากเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก ถ้าผู้ใดเข้าไปถึงแล้วจึงจะรู้ว่า คำว่าพุทธเนี่ยช่างพิลึก คำว่าพุทธเนี่ยช่างเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ในเมื่อผู้ใดเข้าไปได้เข้าไปถึงแล้วเนี่ย จะรับรองว่าผู้นั้นเนี่ยจะปลื้มใจที่สุดในชีวิตและจะออกอุทานทันทีว่าเราไม่เสียชาติเกิด ต้องออกอุทานแน่ๆว่าไม่เสียชาติเกิดเพราะนั้นทำไมพวกเราจะได้ออกอุทานว่าไม่เสียชาติเกิดกันล่ะ แต่อยู่ที่การปฏิบัติคือเกี่ยวกับทำสมาธินั่นเอง เพราะนั้นอยากให้พวกเราทำสมาธิ เพื่ออุบายวิธีที่สร้างอำนาจส่วนคุ้มครองเนี่ยให้สมบูรณ์ขึ้น แล้วก็จะทำให้ใจของเราจำนนต่ออำนาจส่วนที่พวกเราสร้างขึ้นมา แล้วเราจะใช้โยโอปนยิกธรรมน้อมธรรมะหรือสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังเหล่านั้นเข้ามาเพื่อสอนใจของเราให้ยอมรับต่อสภาพความเป็นจริงเหล่านั้นได้อันนี้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นอยากจะขอร้องพวกเราเนี่ยให้ได้เรื่องบำเพ็ญกันคุยมากมันก็มาก แต่อยากให้มีโอกาสได้บำเพ็ญกันได้เข้าถึงพุทธกันสักทีเถอะนะพวกเราแต่สำหรับวันนี้อาตมาบอกไม่ถูกว่าความปีติและปลื้มใจตั้งแต่ก้าวขึ้นมา มองเห็นบรรดาพวกเราท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นพุทธมามกะอันแท้จริงเนี่ยมากมายเหลือเกินสนใจทางด้านสมาธินี้ปลื้มใจเหลือเกิน เท่าที่อาตมานั่งอยู่ที่วัดเขาสุกิมนี่บอกตรงๆว่าวันหนึ่งอาตมาไม่ได้สาระอะไรทั้งสิ้นทำไม คนนี้เข้ามาปัญหาที่ถามนั้น มันไม่ใช่ปัญหาที่อาตมาจะตอบเลย ว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน สารพัดแต่ที่จะให้แก้ไม่ใช่แก้เรื่องของธรรมะ มันแก้ปัญหาของบุคคลนอกกว่าธรรมะไปอีกมากมายนะ เดี๋ยวก็บอกกับเมียชอบเดินทางไม่ยอมกลับบ้าน ผัวชอบหานโยบายไปเที่ยวบอกว่าติดงานไม่รู้จะกลับตีหนึ่งตีสองตีสามดิฉันเป็นโรคประสาทอะไรไม่ไหวช่วยดิฉันด้วย มันก็มีแต่ไอ้เรื่องสารพัดเรียกว่าปัญหาโลกแตกทั้งนั้น ส่วนทางด้านสมาธินั้น ฟังดูแล้วในอาทิตย์หนึ่งนะจะมีหรอกสักคนหนึ่ง บางทีเดือนทั้งเดือนนะ จะมีโผล่ขึ้นมาสักคนหนึ่ง มาถามอุบายวิธีเรื่องสมาธิ พอเขาถามกันมาปุ๊บเราก็ดีใจรีบวางมือ เข้ามาสนทนากัน คุณอยู่ที่ไหนคุณเป็นลูกศิษย์ของใคร อบรมมาจากไหนทำมาแล้วกี่ปีได้ผลอะไรบ้าง บางท่านบางคนก็แหมมันก็นอกลู่นอกทางก็อีก นู่นน่ะมองไปเห็นผีเทวดาทำสมาธิแล้วต้องการหูทิพย์ตาทิพย์ต้องการอำนาจปาฏิหาริย์ต้องการอยากใหญ่ต้องการอยากเก่งอยากมีชื่อมีเสียงแท้ที่จริงกิเลสบัญชาให้ทำแท้ๆมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรเลยแม้ฟังแล้วก็เศร้าสลดอีกก็ต้องมาปรับปรุงกันใหม่แก้ไขกันใหม่จนกว่าจะเข้ารูปเข้าทางกันพอสมควรแต่ยังดีกว่าผู้ที่ไม่สนใจ ตอนนั้นไม่เห็นพวกเรามากมายเหลือเกินเนี่ยสนใจทางด้านสมาธิอาตมาอดปลื้มใจไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าให้ทำใจเฉยๆไม่ให้ดีใจไม่เสียใจทำยังไงเรา ตอนนี้เมื่อมาเห็นของดีอย่างนี้ไม่ดีใจได้ยังไงก็มันดีอยู่แล้วเนี่ยมันดีใจความดีใจเนี่ยอยากให้อาตมาพูด ปกติแล้วอาตมานี่ให้พูดแล้วก็หลบมุมไม่ก็สู้แต่วันนี้ก็คิดอยากจะพูด ก็เลยต้องพูดเพราะว่าไม่เห็นสิ่งที่ชวนให้อาตมาพูดนั่นเองจึงอยากจะพูดเพราะนั้นอยากจะให้บรรดาพวกเราทั้งหลายผู้เตรียมตัวมาดีแล้วเรียกว่าเตรียมตัวมาดีนะ ซึ่งเป็นพุทธมามกะอันแท้จริง ไม่ใช่ผู้หลงเงาของศาสนาไม่ใช่ผู้วิ่งตามเงาซะแล้ว ผู้มุ่งเข้าหาแก่นแท้ของศาสนา อยากจะให้พวกเรามีโอกาสได้นั่งสมาธิกันเดี๋ยวนี้เตรียมนั่งสมาธิกันซะเลยเพื่อเข้าไปหาผลอันแท้จริงของสมาธิเป็นอุบายวิธีที่จะปลดจิตจากกิเลสเราจะได้เป็นอิสระหรือเป็นไทยซะเลยเอากันสัก30 นาทีนะ ใครตั้งนาฬิกา30 นาทีว่ากันเลยตั้งให้กิ้งเลยตั้งเลยเตรียมตัวเลยเอาเตรียมตัวเอานั่งสมาธิลองดูนะ ท่านผู้ใดสุขภาพไม่ดีนั่งขัดสมาธิไม่ได้พับเพียบก็ได้ นะพับเพียบก็ได้ หรือถ้านั่งขัดสมาธิได้ก็ขอให้นั่งขัดสมาธินะ วิธีนั่งขัดสมาธิเราก็ดูเองนะ อย่างเราก็เห็น พระพุทธรูปปางนั่งสมาธินะเราก็ได้เห็นนี่ ขาซ้ายวางลงก่อน แล้วก็ขาขวาวางทับลงไปนะ แล้วก็มือซ้ายวางลงก่อนหงายมือขึ้นนะหงายมือขึ้น แล้วก็มือขวาวางทับลงไป นะ ถ้าเราวางทับลงไปนะบางคนก็บอกว่าเอาหัวไม่มือชนกันบางคนก็ห่างนิ้วหนึ่งไม่จำเป็น ไอ้ไม่จำเป็นยังไงไม่จำเป็นคือวางลงไปแล้วมันถนัดไม่ต้องพะวงคือมันแน่นบางคนวางลงไปแล้วไม่ถนัดเหมือนจะหลุดใจก็ไปพะวงอยู่ที่มือ ความเป็นสมาธิก็ไม่เป็นเพราะนั้นให้วางให้ดีพอดีเลย จะวางก็ไปลึกดึงไว้ซะเลยได้ก็แล้วแต่สุดแล้วแต่เราจะทำได้นะเอาให้ถนัดกันแล้วกันแล้วก็ลองนั่งดู ถ้านั่งมันตรงนะมันไม่สบายหย่อนลงไปนิดๆนั่งหาให้ดีที่สุดสบายที่สุดอย่าไปบังคับเขา ปล่อยให้เขาอยู่ในสภาพที่สบายที่สุดเอาเถอะแต่ไม่ใช่ตามใจตัวเลยเรื่องทำสมาธิเราต้องทำให้สบาย ในเมื่อ เรานั่งสบายกายมันสบายทีนี้เรามากำหนดใหม่ ลมหายใจเข้าออกดีที่สุดนะ เป็นแบบสาธารณะดีเหลือเกินเรื่องสมาธิกำหนดลมหายใจเข้า เรากำหนดลมหายใจเข้าออกดีกว่านะ หายใจเข้า หายใจออกเนี่ยเรารับรู้เฉยๆที่ปลายจมูกเอาปลายจมูกเป็นจุดที่ตั้งอยู่ที่ปลายจมูกเลยกันนะ เราอย่าไปวิ่งเข้าตามลมอย่าวิ่งออกตามลม ให้รับรู้ที่ปลายจมูกเฉยๆรับรู้เฉยๆหายใจเข้าหายใจออกรับรู้ ให้มีบริกรรมภาวนาประกอบพุทธโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแต่ไม่ออกเสียงเพียงแค่นึกในใจพุทโธพุทโธ แล้วลมหายใจเข้าออกอีกนะอย่าไปแต่งบางท่านบางองค์บอกต้องหายใจเข้าออกหนักๆแรงๆไม่ใช่ บางคนต้องสูดลมหายใจเข้าออกยาวๆไม่ใช่ ธรรมชาติธรรมดาของเขาปล่อยเลย เขาจะหายสั้นหรือหายยาวเรื่องของเขาปล่อยไปตามสภาพให้สบายๆหลวมๆทำธรรมดาสบายๆอย่าเจ๊กอย่าดัน แล้วก็การกำหนดอีกล่ะอย่าไปสะกดอย่าไปเพ่งรับรู้เฉยๆ ถ้ามีคำว่าสะกดจะวิปริตคำว่าวิปริตนั้นจะไม่ปกติ อาจจะมึนงงศีรษะ หรือน้ำลายมันไหลแห้งคอแห้งก็ดีหรือน้ำลายไหลไม่หยุดก็ดีเหล่านี้เรียกว่าวิปริต ถ้าเรากำหนดถูกต้องไม่มีคำว่าวิปริตน้ำลายไม่ไหลคอไม่แห้ง มึนงงศีรษะอึดอัดหน้าอกไม่มี หรือบางทีถ้าเราสะกดตัวเองหากในเมื่อมีพลังแล้วนะ มากฏว่าตัวของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามนิมิตปรากฏว่าเต็มห้องเลยอันนั้นก็ไม่ถูก ก็ให้กำหนดใหม่ถ้ากำหนดใหม่ถูกต้องนะคือปกติ ลมหายใจเข้าออกไม่มีละเอียดลงปกติอยู่อย่างเดิม มีคำว่าแจ๋วอยู่อย่างเดิมไม่มีอาการวิปริตเลยทั้งลมหายใจเข้าออกทั้งกิริยาอาการทุกอย่างไม่มีอะไรวิปริตนั่นเรียกว่าถูกต้องถ้าวิปริตขึ้นมาแล้วก็ผิดทันทีเราก็กำหนดใหม่ถ้ากำหนดถูกไม่มีการเพ่งหรือกดดันตัวเองนั้นจะปกติอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราอยู่ในสภาพคำว่าปกติทุกอย่างกันแล้วกันต่อจากนี้ไปนั่งกันสัก30 นาที